สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนาพามาเที่ยวโคกหนองนาที่นครศรีธรรมราชนะคะ เป็นโคกหนองนาที่เพิ่งเปิดใหม่ ชื่อว่าโคกหนองนานวลอุไรค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง เชิญค่ะ วันนี้พามาชมโคกหนองนานวลอุไรนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพอดีกลับใต้มาแล้วก็มาเจอ แต่ว่าวันนี้ก็โชคดีมากเลย มาเจอคุณตาที่เป็นเจ้าของ
หมู่ที่
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณตาแนะนำนิดหน่อยนะคะ ว่าทำไมถึงได้ทำและคิดอันนี้ขึ้นมาเล่นตายก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าด้านนี้นะ
คุณตาก็ตัวค่ะคุณตาได้นะคะ
ไม่ ไม่รู้
มาเจอผือ
นั่นน่ะนวลนะ
คุณตานวล
นวลนี่นะ
นั่นน่ะบอกด้วยว่าโคกหนองนาของนวลอุไร
ตานวล ดีจังค่ะ และอุไรใครนี่
อ่า แม่เวทเลยนวลนางนางใกล้โน่นนางนู่น
นี่เป็ดอ๋อ นี่ตานวลเป็นเจออุไร
นะนั่นไปอยู่งั้นแหละ
ค่ะ ค่ะซึ่งไอ้ เพื่อนคุยแกได้ทำแบบเนี้ยค่ะ
มาคิดว่าของพระราชการที่เก้าค่ะกูน้องนาได้ปะนั้นนะก็เลยเห็นว่าคุณเนี่ยคุณที่บ้านเรานั้น มันไม่มีงานทำถึงตาก็เลย จัดการให้ ลูกเป้าเลย
ค่ะ อ๋อ
ทำอ้าวรถมาก็ทำ ขุดทำแมคโครออกมา ทำเป็นโคกาแควร้านอาหารให้ชาวบ้านในแถวนี้มันได้มีงานทำ
ค่ะ มีงานทำค่ะเออดีจัง
นั่นนะคิดว่ามันต้องดินรุนไปได้ซึ่งนี่นึงว่า
ค่ะ
คิดว่าทำมาไว้ในหมู่บ้านกันนะครับซึ่งว่าให้ดูชาวบ้านมันแต่ดินรุนจะงานทำใกล้ก็เลยจัดการนั้นมันทำมีงานทำที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็พูดซะเด้อว่าการสร้าง จะดุนรถไฟ
กัน
นั่นแน่เนี่ย
ค่ะเด็กๆได้หนังเดียวเล่นได้ชมตัวค่ะ
นั่นเด็กๆได้หนังจุ่มหนังดูกันเนี่ย
ค่ะเออ
ประมาณระยะทางรถไฟเราละ700 เมตร
เดี๋ยวต้องมัดที่หลายอะคะตาทีนี้
ตั้งเมตรเอาที่พื้นที่นี้10 ไร่ถึงเลือกหัวปลานัวต้นยางต้นหนอกไว้
ค่ะ
ก็เอกกันนะแต่ว่าเอาในพื้นที่ที่ทำหน้าเป็นโค้งน่องหน้ามีข้าวมีข้าวหน้าข้าวไรเนี่ย
ต้องเย็กแต่ว่าค่ะ ตาทำโขงนอกหน้า ค่ะ ค่ะเอ็นเดียวน้ำได้ข้าวเดี๋ยวเอ็นข้าวหน้ากันกับน้องๆค่ะ
นั่นนี่นะน่ามีเป็ดมีหงอะไรได้กลบไหมเนี่ยเป็นส่วนคือว่าสัตว์
ค่ะ
นี่กวางอะไรเอาไม้
เด็กๆเลยให้คน
เด็กเล็กเลย
ซึ่งนี่ไอ้ตาจางโมชาวบ้านแถวนี้ใช่ไหมคะ
คือกูเนี่ยของคุณที่จำนานเขาเคยทำมาที่อื่นก่อนแล้วลูก
ค่ะ อืม
เขาชินในงาน
เขาเขาเข้าใจเนี่ยว่า
คุณนี่ นะ
การพูด
ในโครงการนี้
ค่ะอืม
ก็เลยตายเขามาตำรวจตำมาแล้วก็จ้างให้เขามาพูดได้
ค่ะโอ้ดีจังนี่คือตัดแบบแต่ง
ออกไม่ใหญ่ออกเรื่องออกส่วนตัวเองอันนี้
อ๋อ อืมซึ่งอันแล้วกันแล้วซึ่งคนนั้นนี่ก็ตาจางเหมือนกัน
มันแหละ
ค่ะโอ้ดี
คือคนงานเราเนี่ยมันทำให้มีงานทำในหมู่บ้านน่ะ
ค่ะ งานทำ ขอบคุณตาที่ตาให้ความรู้แล้วก็ให้แบบให้เห็นพื้นที่ให้เห็นความสวยงามของโคกหนองนานะคะและการน้องงานขออนุญาตคุณตาที่จะเอาคลิปเนี้ยไปลง YouTube เผยแพร่ให้ลูกๆหลานๆ
นั่นดีเลยแหละเอาไปได้ไปเปรียบได้เดี๋ยวรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
เคยอยากมาดูมาเห็นนะก็ได้
ค่ะ ได้มาเลย
ทำตาม
ค่ะมาทำตามนะ
นี่กูน้องนางของตัวตานวลนวลโอ้เลยวันนั้นเนี่ย
ค่ะเออดีจังค่ะดีจังขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะดีค่ะ
มีความทุกข์ความเจริญนะ
ค่ะขอบคุณ
มีโชคมีลาภไปไหนไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกประการอายุยืนยาวนานในตำบลในตานนะ
ค่ะ
มีความทุกข์ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มีโชคมีลาภ ก็ตำมากาค่ายกายอื่นตองเลยมาเตมาทุกกระปับสมบูรณ์และแข็งแรง
ค่ะ